รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ที่รักการถ่ายภาพทุกวัย อ่านสักนิดจิตแจ่มใสนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับผมราเชนเอ็นไซด์ครับ
ครับผมร็อกสมอลวิวครับ
พบกับเราสองคนเช่นเคยในรายการ World Camera Live ครับผมจะบอกกันเลยว่าคุณที่เล่นกล้องนะฮะคุณผู้ชมคนไหนที่เล่นกล้องนะครับ
World Camera Live ครับ ครับผม
ต้องดูรายการเราเลยครับคุณล็อกเพราะว่ารายการเรามีแต่สิ่งดีๆคัดสรรคุณภาพล้วนๆครับ
เพราะอะไร โดยเฉพาะปีนี้ครับ
นี่เป็นไง ครับว่าไงฮะ
อัดแน่นอัดแน่น
เอางี้ดีกว่าช่วงแรกเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลา คุณล็อกครับคุณมีอะไรมาอัพให้คุณผู้ชมดูบ้าง
เหมือนเดิมครับถ้าช่วงแรกจะเป็นช่วง up skill นะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาคุณผู้ชมไปดูการ up skill หรือการ training พนักงานของเราพนักงาน World Camera ของเรา
อ๋อพนักงานเราก็มี training ด้วยเหรอครับ
โดยบริษัทโซนี่ครับโซนี่เขาเปิดตัวสินค้าใหม่เขาก็เลยเอาตัวสินค้าใหม่มา
สุดยอด
training ให้กับพนักงานของเรา
คุณไปโซนี่ผมก็มีเหมือนกัน
ครับ มีอะไร
ผมพาลูกค้าไปเที่ยวสุพรรณครับคุณล็อก
ไปไกลเนาะ
โอ้ยผมไปกับฟูจิด้วยซ้ำ
เอ้า
ไม่เชื่อไปชมครับ
ครับผม
ช่วง Up Skill สนับสนุนโดย
เมื่อต้นปีที่ผ่านมาทางโซนี่ได้ออกสินค้าตัวใหม่ออกมาวางจำหน่ายในท้องตลาดนั่นก็คือเจ้า Sony Alpha 7 II ทาง Sony จึงได้จัดอบรมให้กับพนักงาน World Camera ของเราโดยการอบรมครั้งนี้จัดขึ้นที่สวนสยามทะเลกรุงเทพในช่วงเช้าก็ได้มีการอบรมทฤษฎีโดยวิทยากรจากทางโซนี่ต่อมาก็แจกกล้องให้กับพนักงานของเราทุกคนเพื่อที่จะได้ไป upskill ในสถานการณ์จริงตามโจทย์ที่วิทยากรได้ให้ไว้เช่นการถ่ายภาพในสภาพแสงน้อย ทดสอบระบบ Auto Focus 4D และฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายนับได้ว่า Upskill ครั้งนี้พนักงาน World Camera ของเราก็ได้รับข้อมูลมากมายเกี่ยวกับเจ้า Sony Alpha 7 II เพื่อที่จะนำไปบอกต่อให้กับลูกค้าที่สนใจในกล้องรุ่นนี้ต่อไปครับ
ต่อกันด้วยทริปดีๆที่เราพาลูกค้าไป up skill ถ่ายภาพกันมากับทริปที่มีชื่อว่า World Photo Trip by Fujifilm at สุพรรณบุรีโดยทริปนี้นะครับเราได้พาลูกค้าที่ซื้อกล้องฟูจิในตระกูล X Series นะครับไปเที่ยวกันถึงจังหวัดสุพรรณบุรีแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นโดยได้วิทยากรรับเชิญสุดพิเศษอาจารย์สงครามโพวิไลมาช่วยแนะนำมุมมองและเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการถ่ายภาพที่แรกที่เราไปนะครับก็คือวัดไผ่โรงวัวเราก็ได้ปล่อยให้ลูกค้าถ่ายภาพกันตามอัธยาศัยที่ที่2ที่เราไปกันนะครับคือวัดป่าเรไรโดยที่นี้อาจารย์สงครามก็ได้แนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าก่อนที่จะให้ลูกค้าไปถ่ายภาพกันนะครับ เมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว เราก็ได้จัดให้ลูกค้าถ่ายภาพ portrait จากน้องนางแบบที่เราจัดเตรียมไว้ให้ ที่ต่อมาครับ เราก็พากันไปที่ตลาดร้อยปีสามชุก ที่นี้ลูกค้าจะได้ถ่ายภาพแนว street วิถีชีวิตของพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแห่งนี้ครับ เมื่อกดชัตเตอร์กันแบบอิ่มหนำสำราญแล้ว เราก็เดินทางมาถึงที่สุดท้ายนั่นก็คือศาลเจ้าหลักเมือง ลูกค้าของเราก็ยังไม่ยอมแพ้ครับ เดินถ่ายภาพกันอย่างสนุกสนาน เราไปฟังความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมทริปในครั้งนี้กันเลยครับ
สนุกมากเลยค่ะ พี่ๆ World Camera ใจดีค่ะ
ฟรีตลอดทริป
โอ้โห ฟรีตลอดทริปครับผม มีทั้งน้ำขนม อิ่มหนำสำราญครับผม
ถ้ามี100คะแนนนะคะ ให้ 199 คะแนนเลยค่ะ
เราได้เจอเพื่อนใหม่ แล้วก็ อยู่ในสังคมคนใช้กล้องฟูจิด้วยกันนะครับ แล้วก็รู้สึกประทับใจมาก ถ้ามีครั้งหน้าอย่าลืมนะครับ เชิญเราด้วย ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะครับกับ
ครับผม
ทริปถ่ายภาพครับหรือไม่เรา
ครับ
World Camera เรามีจัดอบรมด้วยนะครับ สามารถติดตามเราได้ทางแฟนเพจ Facebook ด้านล่างนี้นะครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ
ถ้าใครอยากดู
คุณผู้ชมสามารถติดตามเราได้เลยครับเรากดสับตะไคร้นะครับ
ไม่ใช่สับตะไคร้เอ้าเฮ้ยเออสับตะไคร้เฮ้ย
สับตะไคร้ สับตะไคร้นะฮะใช่ไหมฮะ
โอเคสับตะไคร้
โอเคสามารถกดได้เลยนะครับแล้วก็จะติดตามเราทุกคนได้เลยใช่ไหมฮะ
โอเค ใช่ครับสับตะไคร้ทำแกงป่า
เอางี้ครับ แม่เบี้ยที่ว่าแรงแล้วนะฮะในการขูดมะพร้าวมาเบี้ย
แม่แบ้ โอเค
คุณผู้ชมครับแม่เบี้ยที่ขูดมะพร้าวว่าเซ็กซี่แล้วนะครับ
อ่ะ
เจอน้องคนนี้เข้าไปครับ
ขูดอะไร
เขาตำส้มตำฮะ
เฮ้ยไม่ขูดเหรอ
คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเขาตำส้มตำได้200,000 วิวครับงงไหม
เขาดูอะไร
ผมจะบุกไปถึงห้องน้องเขาเลยครับไปดู
ไปดูที่ห้อง
ไปที่ห้องเลย
ไปดูด้วย
ไปดูว่าเขาตำส้มตำยังไงคุณไม่ต้องไปผมคุยเผื่อคุณหมดแล้วคุณล็อก
ไป อ้าว โอเค
คุณนั่งอยู่นี่แหละดูผมตำส้มตำกับน้องเขา
อ่า ครับ
โอเคไหม
โอเคครับเดี๋ยวผมสับตะไคร้ตรงนี้ก็ได้
งั้นเราไป ใจร้อนครับไปเลยฮะรีบไปเลยครับ ช่วงตามกระแสสนับสนุนโดย World Camera กันเองทุกเรื่องกล้องและการถ่ายภาพ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่วงตามกระแสวันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งครับซึ่งเธอโด่งดังในโลกโซเชียลมากๆและผมก็เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะครับติดตามมาอยู่เหมือนกันเหมือนกับผมแหละครับผมก็ติดตามเธออยู่เหมือนกันแต่ตอนนี้ฮะผมอยู่หน้าคอนโดเธอแล้วครับเธอคนนั้นจะเป็นใคร ไปดูกันเลยครับตามผมมาครับ นะครับคุณผู้ชมครับเรามาถึงแล้วครับ ถึงแล้วครับ ดูครับใช่หรือเปล่าฮะ สวัสดีครับเอาละครับ ดูเราถึงห้องสาวสวยแล้วครับ โอ้ย
<laughs>
ดูจากการแต่งตัวแล้วคุณคิดว่าผมมาทำรายการต่อได้ไหมครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับน้องเปียโนครับ
สบายดีค่ะ
สบายดีครับช่วงนี้งานเยอะไหมครับ
ก็เรื่อยๆค่ะ
ผมอยากจะบอกว่าห้องน้องเปียโนสวยมากนะครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
สวยมากจริงนี่ตกลงไม่มีน้ำผมกินเลยใช่ไหมครับเนี่ย
อ๋อมีเดี๋ยวเอาให้แป๊บนึง
เดินมาไกลหิวน้ำเหลือเกิน
แป๊บนึงนะ คะ
ตอนนี้แก้วอะไรพี่กินหมดแล้วฮะ
อ่าโอเค
อิจฉาสิครับ
เดี๋ยวแก้ให้แป๊บนึงค่ะ
อยู่คนเดียวหรือเปล่าครับเนี่ย
อยู่คนเดียวค่ะเท่าที่เห็นนะคะพี่
ว้าว ไม่เหงาเหรอ
อุ้ยไม่ใช่อยู่คนเดียวอยู่กับลูก
อ๋อมีเขาเรียกตัวอะไรอะ
ชูการ์ไรเดอร์
ชูการ์ไรเดอร์
ใช่แล้ว
มันร้องเรียกทุกเช้าเลยป่ะ
ช่วงนี้ติดสัตว์เรียกทั้งคืน
แล้วนี่ตัวผู้ตัวเมีย
<laughs> ตัวผู้ค่ะ
มันไม่ซื้อตัวเมียให้มันอ่ะ
ถ้าเอามาตอนนี้คือมันจะกัดแหละมันไม่คุ้นกลิ่น
อยู่คนเดียวจริงใช่ไหม
จริงค่ะ
บุกห้องนอนดีกว่า จะได้รู้ว่าอยู่คนเดียวจริงหรือเปล่า บุกห้องนอนเลยครับครับ
<laughs> อยู่คนเดียวจริงๆโอเคค่ะเชิญค่ะ
พาพี่ดูห้องนอนหน่อย น้องเปียโนแต่งห้องสวยมากเลยนะครับ
ชอบแต่งห้องค่ะ
นี่คิดเองคนเดียวหมดเลยเหรอ
ใช่เป็นชอบแต่งห้องอยู่แล้วเป็นคน
จริงเหรอ
ชอบแบบ
อ๋อดูดิ
ทำนั่นทำนี่
ผมน่าจะนอนตรงนี้นะฮะ สบายมากเลยอะ ต้องอิจฉาผมแล้วครับ สบายมากเลย อยู่คนเดียวถ้าเป็นพี่อยู่คนเดียวพี่เหงาแย่เลยนะแบบเนี้ย
กลางคืนวิวสวยตรงนี้
จริงเหรอ
จะเห็นตรงแยกพอดี
โอ้โหดูดิครับ
แยกที่รถติด ติดอะไรนะเยอะรถนรกอะรถติดนรก
ติดมาก
<laughs> ใช่ตรงนี้
เคยไปว่ายน้ำปะ
ยังไม่เคยค่ะยังไม่ได้เปิดซิงเลย
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าไม่บอกว่าไม่เคยจะพาไปว่ายน้ำหน่อยนะเนี่ย
บอกว่าว่ายน้ำไม่เป็น
สอนเดี๋ยวพี่สอนเลย
หาคนสอนอยู่ก็เลยไม่ได้ว่ายสักที
พี่สอนว่ายน้ำได้นะฮะโอเคห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ
เอ๊ะตากล้องนี่ยังไงครับเนี่ยอยู่ห้องน้ำดีกว่าเดี๋ยว เก่งในเสื้อในออกยังครับเนี่ย
เฮ้ยเอาออกแล้วนะ
เดี๋ยวให้น้องเขาดูเก่งในเสื้อในกันครับเก่งในเสื้อในกันครับเก่งในเสื้อในกันครับว่าออกหรือยัง ให้ดูก่อนฮะว่าเก่งในเสื้อในออกยังฮะ
โอเคค่ะออกแล้ว
ออกแล้วเข้าไปดูห้องน้ำกันครับ
เชิญค่ะ
โอ้โห ยอดจริงครับอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวค่ะ
ไปครับออกไปฮะเข้ามาใหม่ครับ ออกไปนอกดีกว่า ห้องเขามีครกถึง2อันนะครับ ตำน้ำพริกอันหนึ่งแล้วก็ตำส้มตำอันหนึ่งนะครับ มาครับเรามานั่งคุยกันดีกว่า คนรู้จักน้องเปียโนจากที่ไหนเอ่ยเนี่ยพี่อยากจะรู้ว่าทำไงคนถึงรู้จักเรา
ถ้าจุดเริ่มแรกก็คือโนประกวด Lux Magazine ค่ะ
รัฐนี่คือ magazine ใช่ไหมฮะ
เป็นหนังสือ magazine เซ็กซี่
จะทำไงถึงอยากไปประกวดอ่ะ
ก็เจอ broadcast รับสมัครสาวสวยอะไรอย่างเงี้ยอายุเท่านี้อะไรอย่างนี้อยาก
เรามั่นใจว่าตัวเองสวย
ไม่มั่น <laughs> ก็
อ้าว แต่ก็ลองไปสมัครดู
อยากมีประสบการณ์ถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหมประสบการณ์เราก็เรียนรู้เอา
ก็เลยไปสมัครแล้วได้ตำแหน่งอะไรบ้างยังไง
ไม่ได้ตำแหน่งติดแค่10คนสุดท้าย
อ๋อครั้งแรกในชีวิตติด10คนสุดท้าย
ใช่ค่ะ
โอเคแล้ว
10คนสุดท้ายเราที่สองก็ประกวดมันเป็นเว็บไซต์เขาก็สร้างขึ้นมา
เหรอ
รับประกวด อันเนี้ยได้ Popular Vote แล้วก็ได้ที่หนึ่งด้วย
จริงเหรอคนประกวดเยอะไหม
ใช่ จำไม่ได้
เซ็กซี่ปะ
เยอะเยอะอยู่ค่ะ
มานี่เซ็กซี่ปะ
เซ็กซี่เซ็กซี่เหมือนกัน
พี่ไม่เถียงเลยว่าทำไมได้ที่หนึ่งเซ็กซี่ซะขนาดนี้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
เซ็กซี่ พอเรามีประสบการณ์เราก็ไปพัฒนากับเวทีต่อไปได้มันอาจจะดีขึ้นหรือว่า
แล้วประกวดต่อยปะ
ไม่ค่ะหยุดเลย
อ๋อหยุดเลยใช่ไหม
ยังปีนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะลงอะไรหรือเปล่าอยากลงเหมือนกันอยากได้ประสบการณ์ <laughs> ประสบการณ์ยังไม่พอ
ไม่คิด ตอนนี้อาชีพที่เปียโนทำอยู่นี่คือเขาเรียกแบบไหนเขาเรียกว่าเป็นนางแบบเป็นพริตตี้หรือเป็นอะไร
ก็โนจะทำทั้งสองอย่างก็คือทำพริตตี้ด้วยนางแบบสายเซ็กซี่เราจะไม่ได้สายโมเดลโมเดลเขาจะเดินแบบบนเวทีแบบคือโมเดลก็ขายาวแต่เราตัวเล็กเราเป็นสายเซ็กซี่
นางแบบสายเซ็กซี่ ดึงเซ็กซี่
เป็นเซ็กซี่เป็น
โชว์นิดโชว์หน่อยใช่ไหม
นิตยสารมากกว่า
แล้วทำไมถึงคิดจะมาทำอาชีพแบบนี้ทำไมถึงอยากทำอ่ะ
อยากทำเพราะว่าชอบความสวยความงามมาตั้งแต่เด็กแต่ตอนเด็กอะขี้เหร่มาก ก็เลยคิดว่าแบบเฮ้ยสักวันเราต้องสวยเราชอบการดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าที่บ้านเขาจะปลูกฝังเหมือนแม่ต้องทาครีมทุกวันแล้วเราก็เลยติดไปเลยว่าต้องดูแลตัวเอง
หน้าแบบสบายๆนะฮะ พี่สงสัยว่ารูปใน Facebook เนี้ยในแฟนเพจของเราใครเป็นคนถ่ายอ่ะ
ถ่ายเอง
ถ่ายบ้าถ่ายเองได้ไง
ถ่ายเองจริงๆ
จริงเหรอ
ผู้หญิงมีความสามารถแหม
ยังไงทำยังไง
เราอยากได้มุมที่มันสวยอะสมมุติว่า อย่างเมื่อคืนก็คือถ่ายเองก็ถ่ายแบบประมาณเนี้ยถ้าเราตั้งกล้องประมาณเนี้ย ตั้งกล้องไว้กับขวดอะไรก็ได้อ่ะเนี่ยวิธีถ่ายมันก็ไม่มีอะไรมาก
อ๋อ
คนอย่างเงี้ยโอ้ โอ้โอ้ มันก็อยู่ที่เราไหมอะ
คุณผู้ชมครับ
โอ้มันไม่ได้แบบ เราต้องอย่างเงี้ยเสมอไปอย่างนี้ก็หน้าบานเกินเราก็วางอยากได้แบบ
เอาง่ายๆนะฮะ
หุ่นอยากได้อะไรเราอยู่คนเดียวเราก็ต้องช่วยตัวเองให้มันได้
ต้องช่วยตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> เออต้องช่วยตัวเองให้มันได้หัดอยู่คนเดียวให้เป็นอืม
ต้องช่วยตัวเองให้มันได้ด้วยนะครับ โอ้ย ตอนเนี้ยตอนโลกโซเชียลดังมากเลยการตำส้มตำของน้องเปียโนดีกว่า
อ๋อ
อันนี้พี่ถือว่าตอนนี้ 200,000 กว่าวิวได้ยังถึงยัง
ไม่ทราบไม่ได้ก็
น่าจะ 200,000 กว่าวิวใช่ไหมฮะทีมงาน
เขินตัวเองไม่กล้าเข้าไปดู
เอางี้ดีกว่าทำไมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมา
ทำไมถึงทำคลิปนี้ขึ้นมาเพราะว่า ไม่ได้ตำส้มตำหลายปีละตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพเนาะแล้วก็กลับไปบ้านแล้วก็เลยแบบอยากตำส้มตำไปร้านเพื่อนที่อยู่แถวบ้านนั่นแหละก็เลยแบบ
อืม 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 อืม
อ่ะตำส้มตำกลับไปกินบ้าน
อืม
นั่นแหละก็เลยแบบพี่เขาก็เลยบอกเออเนี่ยขออัดคลิปหน่อยพี่เจ้าของร้านขอก่อนงั้นก็เลยบอกว่างั้นเอาของโนอัดด้วยละกันก็เลยแบบเหมือนสอนวิธีตำส้มตำให้แบบ
อืมอืม อืม
ชาวเน็ตดูอะไรฮะชาวเพื่อนในเฟซดูเฉยๆกินได้ไหมเนี่ยจะกินได้ไหมเนี่ย
ตำให้พี่กินหน่อยได้ไหม กินได้พี่กินได้
อ่ะลองดู
พี่กินได้ทุกอย่าง
โอเคลองดูนะ
นะทำไมการตำส้มตำของน้องเปียโนถึงได้200,000 กว่าวิว ผมก็อยากรู้เหมือนกันผมรู้ว่าคุณผู้ชมก็อยากรู้ไปครับเชิญน้องครับไปเตรียมอุปกรณ์ครับ
ไป
มาน้องเปียโนเตรียมอุปกรณ์
ตลาดสายอ่ะ
โอ้โหมะละกอลูกใหญ่มากเลยนะฮะ
อันนี้ปลาร้าของร้อยเอ็ดค่ะไม่มีสูตรพี่ชายห่อให้ <laughs> ฝากกลับมา
ไม่ได้
อันนี้พริกขี้หนูแห้ง
โถโถโถ คุณผู้ชมครับ น้องเปียโนตัวแค่นี้ครับดูเขากินพริกดิฮะ โถแม่คุณเอ้ย
แอะ
ไอเราก็มองพริกเข้าตา ไม่รู้แผนเลย
ผู้ชายกะล่อนรู้อยู่แล้ว
เป็นพี่คนหนึ่งแล้วกัน ระวังมือโดนมีดบาดนะ พี่เป็นห่วงอ่ะพี่กลัวหนูโดนมีดบาดนะ
ค่ะ โอ้ไม่เป็นไรค่ะ
ห่วงเหลือเกินอ่ะ ผมห่วงครับ ก็หลายครกนะ
สักสองครกแล้วกัน
ได้ อร่อยมากเลยครับ ตำจากอะไรอ่ะตำจากดูคนอื่นเขาตำเหรอ
มันอยู่ในสายเลือด
สายเลือด
ใช่
โอ้ หอมใช่ไหม ว่ามัน
แต่ว่าตอนนี้มัน
เฮ้ย
เป็นพรีเซนเตอร์ไปประกวดให้เขา
อ๋อเหรอ ว้าว ยอด น้ำลายสอมาเลยสิท่า นี่ เอาละครับคุณผู้ชม ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับส้มตำ อกระเบิดครับผม
อกระเบิดนี่คือเผ็ดนะคะ
เผ็ดอ๋อเผ็ดฮะอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
เผ็ดเผ็ดจนอกระเบิดอะไรอย่างงี้
หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับตอนนี้ น้ำลายผมสอแล้วฮะ ผมขอ ชิมก่อนแล้วกันครับว่าส้มตำ อกระเบิดเป็นยังไงนะฮะ
เชิญค่ะ
น้องโนฉันด้วยกันเลยครับ
มา
มา จิตจ้าเหลือเกินเดี๋ยวผมลองชิมก่อน
หิวข้าวใช่ไหมยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหม
ใช่นี่ปากท้องมากับที่นี่เลยอะ
มาเลย
ตากล้องน้ำลายสอบแล้วนะครับ นะครับ สุดยอดจริง พี่อยากให้น้องเปียโนฝากผลงานกับผู้ชมรายการหน่อย
ได้เลย
ฝากเลย
สำหรับคนที่ อยากติดตามโนรับตลอดก็คือ Facebook เปียโนในนภักพัฒนาฐานิชค่ะแล้วก็ IG น้องโน _โนโนค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับก็ติดตามน้องเปียโนได้ตามช่องทางที่น้องก็พูดไป สำหรับวันนี้ครับผมก็จะขอกินต่อละก็เลยจะจบช่วง ตามกระแสกันเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยวผมจะกลับไปที่สตูดิโอเพื่อจะไปหาคุณล็อกโอเคนะครับขอบคุณครับ น้องเปียโนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ
กินต่อครับ
สวัสดี